คุณกัณวีร์ สืบแสงสสบัญชีรายชื่อจากพรรคเป็นธรรมตอนนี้อยู่ในสายแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณกัณวีร์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณกวางครับสวัสดีครับคุณต้าครับสวัสดีครับผม
ค่ะก่อนไปถึงกล้าไหมขอย้อนถามก่อนค่ะคำวินิจฉัยเมื่อวันพุธที่ออกมาเรื่องสอยนายกอะค่ะตอนที่ฟังเอาจริงๆ ผิดคาดไหมคะคุณกัณวีร์
ก็จริงๆมันจริงๆเราก็ทราบกันดีครับว่ามันจะเกิดเหตุการณ์สองเหตุการณ์ได้แต่ว่ามันจริงๆเราคาดว่าจะไม่โดนนะครับตอนแรกนะครับแต่ว่ามันก็พลิกโผเล็กๆแล้วครับเพียงแต่ว่าความรู้สึกของสสทุกคนเนี่ยก็แปลกใจพอสมควรนะครับ แต่ทุกคนผมว่าก็รู้สึกว่ามันก็คงตอนนี้คราวนี้จะรู้สึกมามีความร่วมมือกันมากขึ้นกว่าเดิมว่าเอ๊ะ อยู่ดีๆทำไมการที่สถาบันทางด้านการเมืองอาทิตย์ที่ผ่านมาก็โดนยุบไป คราวนี้ผู้นำฝ่ายบริหารของเราที่เป็นผู้นำสูงสุดในฝ่ายบริหารก็โดนเอาตัวออกไปโดยใช้ ทางศาลรัฐธรรมนูญนะครับองค์กรอิสระขึ้นมาเราก็เริ่มรู้สึกว่ามันจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลงจริงนะครับคืออันนี้มันจะมองไปถึงภาพไกลเลยนะครับว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยรัฐธรรมนูญเราจำเป็นต้องมีความเราต้องเปลี่ยนแปลงให้ได้เราต้องมีการทำสร้างรัฐธรรมนูญใหม่เร็วๆนี้ครับ
ครับเพราะฉะนั้นก็ลึกๆแล้วคุณกัณวีร์ก็ไม่ได้เห็นด้วยเพราะหลายคนก็วิเคราะห์กันไปว่ายุคนี้ถ้าจะแก้ไขอะไรการเมืองแบบฉับพลันไม่ต้องเอาทหารออกมาแล้วตอนนี้ให้ศาลตัดสินทีเดียวง่ายกว่าเฉียบพลันปุ๊บเดียว
บางคนบอกว่าค้อนทุบ
ค้อนทุบจบเลยทีเดียว
มากกว่ารถถัง
จริงเลยครับ
ครับ
แอน
ครับ
จริงเลยครับจริงเลยครับว่าตอนนี้ทุกคนก็บอกว่าการเปลี่ยนแปลงของเราใช้องค์กรอิสระดีกว่าเปลี่ยนแปลงรวดเร็วชัดเจนใช้แค่คน9คนแล้วจบเลยครับ
ครับ เร็ว ครับนะฮะ
แปลว่าเห็นด้วยกับที่พรรคประชาชนบอกว่าอยากจะให้มีการไปแก้รัฐธรรมนูญทบทวนตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะ
เรื่ององค์กรอิสระ
ใช่ครับใช่ครับอันนี้เป็นสิ่งจำเป็นเร่งด่วนนะครับเพราะว่า
ค่ะ
เราจำเป็นต้องดึงระบอบการปกครองของเราในระบอบประชาธิปไตยและกลไกทั้งหลายองคาพยพทั้งหมดเนี่ยที่ไปสอดรับระบอบประชาธิปไตยเนี่ยกลับคืนมาให้ตรงไปตรงมาไม่บิดเบี้ยวอย่างนี้อีกต่อไป
ค่ะ
ตอนครั้งที่แล้วการเลือกนายกในครั้งแรกหลังการเลือกตั้งอันนั้นก็ใช้กลไกในตัวรัฐธรรมนูญปี 60 ในการที่มีการเลือกนายกรัฐมนตรีก็ไม่สามารถที่จะได้คุณพิธาพูดตรงๆไม่ได้เข้ามาเพราะว่ายังมีกลไกสวตรงนั้นอยู่และตอนนี้ตอนหลังนี้มันก็มีการเลื่อนใช้องค์กรอิสระเข้ามามีผลกระทบต่อการเมืองการปกครองซึ่งพวกเราเนี่ยครับพูดตรงๆว่าสมาชิกสภาผู้แทนเป็นผู้รับใช้ประชาชนถูกเลือกจากประชาชนโดยตรงแต่กลับกลายเป็นว่าถ้าเกิดอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งหมดเนี่ยก็ไม่ใช้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินจริงๆเราต้องใช้เจ้าของอำนาจที่แท้จริงที่เลือกพวกเราเข้ามาเป็นคนตัดสินนะครับว่าเราจะต้องอยู่หรือเราจะไปโดยใช้กลไกหรือคือการเลือกตั้งว่าอยากจะไม่อยากจะเอาพรรคนี้แล้วอยากจะยุบพรรคนี้แล้วก็ให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินใจว่าพรรคนี้ไม่สามารถตอบโจทย์ทางด้านการเมืองไม่สามารถตอบโจทย์ในเรื่องนโยบายที่ได้หาเสียงกันไว้แล้วในอดีตและตอนนี้เขาก็บอกว่าถ้าคุณทำไม่ได้ก็อย่าไปเลือกเขาอะไรอย่างเงี้ยครับคือมันต้องใช้กลไกที่ตรงไปตรงมาเพราะฉะนั้นการจะดึง
ครับ
กลับกลไกที่ตรงไปตรงมาให้มาได้อยู่ในระบอบของสังคมไทยเนี่ยก็คือต้องแก้ไขในตัวรัฐธรรมนูญที่เรามีอยู่ครับ
ครับ
ค่ะถ้างั้นกลับมาที่โพสต์ของคุณกัณวีร์ที่ถามว่ากล้าไหมเพื่อไทยจับมือกับพรรคประชาชนเป็นรัฐบาลที่ตรงปกขอถามก่อนว่ากล้าไหมนี่คือถามไปที่ใครคะ
คือผมด้วยความที่ชอบร้องเพลงนะครับคุณของโปเตโต้เนี่ยครับก็เลยเมื่อกี้ที่คุณกวางคุณจ๊ะเพลงเดียวกันฮะคือคิดทันทีเลยว่าพอตอนนายกเศรษฐาท่าน
อ้าวเพลงเดียวกันเลยเหรอ อันนี้เราร้องกันแซวเฉยๆนะคะ
ออกจากตรง จริงๆครับจริงๆอันนี้คือมันขึ้นมาจากหัวใจขึ้นมาว่ากล้าพอหรือไม่ จะกลับไปหาเขาได้หรือเปล่าเพราะว่าเนื่องจากว่าตอนแรกที่เอาตัวออกห่างไปเนี่ยก็คือเหมือนกับขาดเยื่อใยไปตอนนั้นณปัจจุบันนี้พอคุณเกิดปัญหาเกิดขึ้นคุณกล้าพอหรือเปล่าที่จะเปิดอกที่จะมากลับมาแล้วบอกว่าเฮ้ยผมว่าตอนนี้หรือฉันว่าตอนนี้ประเทศไทยต้องเดินหน้า
ครับ อืม
ประเทศไทยจำเป็นต้องได้ระบอบการเมืองการปกครองแบบตรงไปตรงมาถึงแม้ตอนนี้จะไม่ตรงไปตรงมาก็ตามแต่ถ้าอย่างน้อยที่สุดก็คือคุณจะต้องกล้าออกมาบอกว่าครั้งที่แล้วฉันผิดไปแล้วนะออกมาเปิดบอกว่าตอนนี้เรามาจับมือร่วมกันไม่ทราบว่าคุณจะกล้าพอหรือเปล่าหลายๆคนบอกนะว่าผมแทงกั๊กทั้งหมดแทงกั๊กทั้งประชาชนแทงกั๊กทั้งฝ่ายเพื่อไทยในการพูดออกมาตรงนั้นเพราะว่าทั้งสองฝ่ายยังไงก็ต้องแสดงจุดยืนใช่ไหมครับเพราะ
ครับ
หลังจากนั้นที่ผมจำได้ว่าพอผมพูดไปก็คุยกับแกนนำของประชาชนด้วยนะครับก็บอกว่าแหมพี่นนท์เล่นอย่างเงี้ยพี่นนท์แทงอย่างเงี้ยมันก็ต้องออกเงี้ยเลยพี่เราก็ต้องออกมาบอกว่าเรายังยืนยันว่าเราไม่เห็นด้วยไม่เห็นชอบไม่ว่าทางเพื่อไทยจะส่งใครมาก็ตามครับ
ครับแสดงว่าคุณกัณวีร์ก็พูดคุยกับแกนนำของพรรคประชาชนแล้วได้คุยกันไปถึงขั้นไหมว่าถ้าสุดท้ายนะครับมันมีการล้างไพ่ใหม่หมดแล้วไม่ใช่พรรครัฐบาลหน้าตาแบบเดิมแล้วเพื่อไทยชวนประชาชนจริงๆโดยที่ไม่ได้มีพูดตรงๆพรรคลุงๆเลยพรรคประชาชนจะไปไหมอันนี้ได้ถามเขาไปถึงขั้นนั้นไหมครับ
คือการที่ผมบอกคือกล้าพอหรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่ได้แค่ถามเพื่อไทยนะครับผมก็กลับมาถามประชาชนเช่นกันในการที่ผม มีการแสดงความคิดเห็นออกไปเพราะว่า ก็ต้องเจ็บแล้วก็ต้องจำคือคนที่จำไม่ใช่พรรคประชาชนคนที่จำคือพี่น้องประชาชนจริงๆที่อยู่
ครับ อืม
ในทั่วประเทศไทยและอยู่ทั่วโลกเขาก็มีความรู้สึกเหมือนกันว่าการที่ถูกหักหลังตั้งแต่แรก การที่ถูกการเอาเปลี่ยนพลิกขั้วและการดึงลุงทั้งสองลุงเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยคุณกล้าพอที่จะรับ การที่จะมาขอยอมขอโทษหรือไม่เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคุยตอนหลังนะผมไม่คุยตอนแรกแต่ผมมั่นใจครับว่าพี่น้องพรรคประชาชนจะรู้สึกเจ็บและจำเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็การที่ผมออกไปตรงนั้นคล้ายๆที่ผมเรียนไปเบื้องต้นครับคุณตั้งกวางคล้ายๆกับ
อืม ครับ
ค่ะ
การเป็นการแทงกั๊กออกมาว่า
ก็คือท้าทั้งสองฝั่ง
ถ้าคุณกล้ามาใช่ครับถ้าคุณกล้ามาขอโทษขอโพยคุณจะกล้ารับการขอโทษขอโพยนั้น
อ๋อ
โอ
ไหม
ครับ
คุณจะรู้สึกว่าพี่น้องประชาชนรู้สึกยังไงครับ
้ย ค่ะคุณกัณวีร์แต่ภาพเมื่อวานนี้ค่ะเขาจับมือแถลงร่วมกันหนุนคุณอุ๊งอิ๊ง
โอ้โหยากขึ้นไปอีก อืม
เป็นนายกใช่ไหมคะ ทีเนี้ยก็จะโหวตวันนี้อยู่แล้วอะค่ะ คุณกัณวีร์มองว่า ในการโหวตเลือกนายกคนต่อไปวันนี้จะมีอะไรที่จะพลิกโผไปได้ไหม หรือจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมคะ ยังมีโอกาสที่จะเปลี่ยนไหมคะ
ผมว่าในส่วนของโควต้าในการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีนะครับก็คงจะไม่พลิกโผนะครับก็คงเป็นคุณอุ๊งอิ๊งอย่างแน่นอนคุณแพทองธารแน่นอนในการที่พรรคเพื่อไทยต้องเสนอมาแล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลเขาก็บอกชัดเจนนะว่าเขาสนับสนุน
ค่ะ ว่าสนับสนุน
ครับผมว่าไม่น่าจะพลิกโผอะไรนะครับน่าจะเดินหน้าไปและอีกอย่างหนึ่งคือต้องเรียนคุณตาคุณกวางจริงๆว่าตอนนี้เราต้องการนายกรัฐมนตรีเราต้องการผู้บริหาร
อืม
ประเทศนี้นะครับเพราะว่าเราต้องเดินต่อไปให้ได้ถ้าเราสะดุดเนี่ยผมว่าเราลำบากพอสมควรมีหลายๆเรื่องโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เราจำเป็นครับจำเป็นจะต้องเดินหน้าต่อไปโดยเร็วโดยที่ไม่ชะงักงันต่อไปเราต้องเดินหน้าให้ได้เพราะฉะนั้นการมีนายกรัฐมนตรีเป็นสิ่งที่ดีใครจะเข้ามาบริหารตอนนี้ผมมองเป็นสาระที่ยังสำคัญน้อยกว่าการที่เราจะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่การที่เราจะต้องทำการจัดทำประชามติให้ได้
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นการมีนายกรัฐมนตรีเป็นสิ่งสำคัญพลิกโผหรือไม่ตอนนี้ก็ผมว่าคงไม่น่าจะพลิกโผถึงพลิกโผก็เราจำเป็นต้องมีนายกรัฐมนตรีครับ
ครับ ครับเราจำเป็นต้องมีนายกรัฐมนตรีแล้วถามต่อไปแล้วนายกรัฐมนตรีที่ชื่อแพทองธารชินวัตรกับช่วงเวลาสถานการณ์แบบนี้กัณวีร์สืบแสงมองยังไงครับ
ผมก็ต้องให้กำลังใจคุณแพทองธารนะครับเพราะว่าเข้ามาในช่วงวิกฤตจริงๆวิกฤตทางด้านการเมืองวิกฤตทางด้าน
เศรษฐกิจ
เศรษฐกิจด้วย
หลักเกณฑ์ใช่เศรษฐกิจและโดยเฉพาะหลักต่างๆ3หลักของเราเนี่ยทั้งหลักนิติบัญญัติหลักตุลาการหลักบริหารตอนนี้มันเป๋ไปหมดมันป่วนไปหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ คุณแพทองธารจะเข้ามาเป็นผู้นำฝ่ายบริหารจำเป็นครับว่าจะต้องเข้มแข็งนะครับต้องมั่นคงแล้วก็เศรษฐกิจตอนนี้ดิจิทัลวอลเล็ตคุณจะเอายังไง
อืม
คุณจะต้องเคาะให้ได้เป็นจริงและคุณจะต้องนำเรื่องไหนที่ให้พี่น้องประชาชนรู้สึกว่าความมั่นใจต่อรัฐบาลชุดนี้ที่ผมเรียนไปผมชอบเน้นย้ำเรื่องรัฐธรรมนูญคุณจะเอาอย่างไรคุณจะเดินหน้าโดยเร็วหรือไม่ถ้าคุณยังชักช้าอยู่ปัญหาก็จะตกมาอยู่ที่บ่าของคุณและโดยเฉพาะคุณจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่31ของประเทศไทยคุณต้องมีความเด็ดเดี่ยวกล้าหาญในการตัดสินใจในหลายๆเรื่องเพราะฉะนั้นผมว่าเหนื่อยหน่อยให้กำลังใจครับเพราะว่าก็เป็นเพื่อน นักการเมืองเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นยังไงก็ตามต้องผ่านให้ได้นะฮะแต่ก็ฝ่ายค้านเราเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับยังไงก็พร้อมครับนะ
ค่ะ ค่ะ คือในด้านหนึ่งรู้สึกดีกับคำตอบของคุณกัณวีร์นะว่าก็ให้กำลังใจอ่ะเพราะว่าคือขึ้นมาก็คือเหนื่อยแน่นอนแต่ว่าขอถามตรงนี้ค่ะหนึ่งเสียงของพรรคเป็นธรรมคือโหวตยังไงคะลงมติยังไงคะ
เออ ครับ อืม ถ้าเป็นคุณอุ๊งอิ๊งให้ไหม
คือชัดเจน ชัดเจนครับก็ไม่เห็นด้วยนะครับครับชัดเจน
ไม่เห็นด้วยไม่ใช่งดออกเสียงด้วยถูกไหม
ต่างกันยังไงอะคุณกัณวีร์งดออกเสียงกับไม่เห็นด้วยนะคะ
นี่แหละครับงดออกเสียงตอนแรกมาด้วยการที่เป็นนักการเมืองมือใหม่ผมก็พยายามศึกษา
ไม่เห็นชอบ
อืม
คือถ้าเราออกเสียงชัดเจนว่าเราไม่เห็นด้วยก็แสดงว่าเราไม่เห็นด้วยกับการข้อเสนอต่างๆที่เข้ามาการงดออกเสียงอาจ
อืม
จะดูเหมือน status quo คือการพยายามคงสถานะตัวเองไว้ว่าเห็นด้วยบางทีก็เห็นด้วยนะบางทีก็ไม่เห็นด้วยอาจจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นพรรคที่ค่อนข้างใหญ่ใช่กลางๆแล้วก็
ดูกลางๆใช่ไหมคะถ้างดออกเสียง
พร้อมที่จะเข้าข้างและพร้อมที่จะตีตัวออกห่างเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ
การทำงานการเมืองผมว่าเราจำเป็นต้องตรงไปตรงมาชัดเจนครับเอาก็เอาไม่เอาก็
อืม
อืม
ไม่เอาไม่มีคำว่า maybe เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละครับคนที่จะออกเสียงวันนี้ว่างดออกเสียงแสดงว่าคุณยังไม่มีความชัดเจนนี่ผม
อืม อื ม อืม
เอา
แทงกักอีกแล้วนะฮะ
ครับแต่พรรค
ผมแทงกักแล้ว
เอ๊ะแต่พรรคประชาชนเขาบอกเขาดูหน้างานนะว่าจะ
ประชาชนใช่ เออเขาอาจ
งดออกเสียงหรือไม่เห็นชอบ
จะงดออกเสียงแต่บางคนก็บอกแบบนี้ครับแต่ว่าเพื่อให้ประเทศชาติเดินหน้าต่อมันก็เลยจำเป็นแม้ว่าจริงๆจะไม่เห็นด้วยไม่อยากได้แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะรู้ว่าประเทศต้องเดินหน้าต่อเขาก็เลยไปเวงดออกเสียงแทน
ครับ ครับนี่จะขอกลับไปให้คุณป้าคุณกวางทราบคือถ้าดูว่าพรรคร่วมรัฐบาลมีทั้งหมด300กว่าเสียงแล้ว
ครับ อืม
ยังไงก็ต้องผ่านอยู่แล้วยังไงนายกรัฐมนตรีที่จะเสนอชื่อโดยพรรคเพื่อไทยคือคุณแพทองธารเนี่ยยังไงก็ผ่านแน่นอนแต่
อืม ค่ะ
อืม
สมมุตินะครับมีพรรคบางพรรคที่ไม่ได้อยู่พรรคร่วมรัฐบาล
อืม
แล้วบอกว่างดออกเสียง
อ่า
ผมว่าคุณก็
รออยู่รออยู่
ไม่จริงอ่ะคือไม่จริงคือถ้าจะทำงานต้องใจต้องนิ่งนะครับแล้วก็ต้องเด็ดเดี่ยวต้องตัดสินใจทันทีโดยเฉพาะงานการเมืองเพราะว่าคนที่ตัดสินคุณเนี่ยคือพี่น้องประชาชน
<laughs> อืม
อ
ถ้าคุณยังไม่มีคืวามเด็ดเดี่ยวในทางด้านการเมืองในการตัดสินใจคุณเองนั่นแหละต้องรับผลกระทบนั้นให้ได้เพราะฉะนั้นคุณต้องชัดเจนออกไปในเรื่องการจุดยืนทางด้านการเมืองว่าคุณจะเอาหรือไม่เอาคุณเจ็บแล้วต้องจำหรือว่าถ้าคุณไม่เจ็บก็ปล่อยให้คุณเดินกลางๆนี้ต่อไปก็ได้ครับ
ม อืม
อืม
แล้วอย่างวันนี้คือจะต้องมีการ แสดงวิสัยทัศน์ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ใช่ไหมคะแล้วแต่ว่า
ครับ
อย่างคุณอุ๊งอิ๊งอย่างเงี้ยจะมาหรือไม่มาก็ได้ถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ แล้วก็จะมีการอภิปรายด้วยถูกไหมคะ
แล้ว ครับคงน่มีครับเมื่อวานก็มีการพูดคุยกันในพรรคฝ่ายค้านนะครับ ว่าจะมีการอภิปรายไหมวันนี้ผมมาขอ ถอนสิทธิ์ในการอภิปรายนะครับก็ต้องผมก็จะให้คุณเท้งนะครับณัฐพงษ์ท่านเป็นคนพูดในฝั่งของฝ่ายค้าน
อื ม
อืมครับ
แต่พรรคอื่นก็ต้องปล่อยไปครับก็แล้วแต่พรรคไหนจะมีความประสงค์ในการที่จะพูดอภิปราย
อ๋อ
แต่
เพราะ
แต่คุณกัณวีร์ไม่พูดแล้วคุณกัณวีร์ไม่พูด
คุณเท้งมา คุณเท้ง
ครับผมครับ
แล้ววันนี้
อภิปราย
ครับ
ครับ
วันนี้ผมขอสละสิทธิ์ครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาเก็บไว้ตอนไม่152ก็151ครับ
ครับ
อ๋อเราอภิปรายแบบเต็มๆไม่ไว้วางใจ
ครับ <laughs> ทีนี้ ครับทีนี้
มันจะมีผลยังไงคะในเมื่อเสียงโหวตมาอยู่แล้วแต่ว่ามีการอภิปรายก่อนโหวตนะคะ
ครับ ครับ การอภิปรายผมเชื่อมั่นว่าเป็นการที่บอกให้สาธารณะรับทราบถึงความคิดของทางคนที่อภิปรายนะครับโดยเฉพาะฝ่ายค้านก็จะเป็นการที่บอกว่าเราไม่เห็นด้วยกับตัวเราอาจจะไม่ได้เห็นด้วยกับตัวบุคคลที่ถูกเสนอโดยพรรคเพื่อไทยนะครับเพราะว่า
อืม ครับ
แคนดิเดตเนี่ยแต่ละคนแต่ละพรรคเขาคัดสรรมาดีแล้วนะครับแต่ว่าในช่วงนั้นในช่วงเวลานี้ที่ณปัจจุบันนี้ความไม่เหมาะสมน่าจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับความน่าเชื่อถือของพรรคการเมืองที่เขาจะออกมาส่งคนแคนดิเดตออกมาการบริหารราชการแผ่นดินที่ผ่านมา1ปีที่ผ่านมาเราเห็นชัดเจนครับว่าเรามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับระบบเศรษฐกิจเรามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับระบบบริหารราชการแผ่นดินเรายังมีเรื่องต่างๆนานาเพราะฉะนั้นการอภิปรายครั้งนี้จะเป็นการบอกพี่น้องประชาชนให้เห็นครับว่าไม่ว่าคุณจะส่งใครมาก็ตามในฝ่ายรัฐบาลหรือเป็นฝ่ายพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยก็จะไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้และยังมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ ความเป็นไปได้ในเรื่องเกี่ยวกับคอร์รัปชันที่จะเกิดขึ้นอันนี้แหละครับเป็นสิ่งสำคัญที่สาธารณะต้องรับทราบจากการอภิปรายครั้งนี้แต่นี่เป็นการที่เปิดหัวไว้เฉยๆนะครับก็คุณเท้งคงรับหน้าที่ตรงนี้ไปแล้วเดี๋ยวตอนช่วงไม่ว่าจะเป็นปลายตุลาหรือต้นหรือปลายมีนาเราก็จะเห็นครับไม่ว่าจะเป็น152การอภิปรายทั่วไปหรือจะเป็น151การอภิปรายไม่ไว้วางใจก็จะมีเร็วๆนี้ครับ
ครับ ครับขออนุญาตมองข้ามช็อตไปสมมติว่าทุกอย่างผ่านฉลุยวันนี้คุณอุ๊งอิ๊งได้ก้าวขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่31หลายคนก็จะจับตาต่อไปที่โฉมหน้าของคณะรัฐมนตรีถ้าเป็นพรรคร่วมเดิมแต่นะครับไม่มีบุคคลที่หลายคนมองว่าพูดง่ายๆว่าเป็นลุงลุงอยู่ในครม.แล้วคุณกัณวีร์มองว่ายังไงครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าหลังจากนี้คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยก็อาจจะโดนขุด digital footprint หลายๆอย่างขึ้นมาพูดทั้งกรณีการหาเสียงว่ามีลุงไม่มีเราหรือว่าแม้แต่การปิดสวิตช์สวต่างๆนานาปิดสวิตช์3ป.ถ้าสุดท้ายไม่มีนะครับลุงลุงอยู่ในครม.จริงๆคุณกัณวีร์มองว่ารัฐบาลนี้จะภาพลักษณ์ดีขึ้นไหมครับ
ผมยังเชื่อมั่นว่า <coughs> ถึงตัวลุงเองเนี่ยไม่ได้อยู่ในครม.แต่ลุงเองยังอยู่หลังเบื้องหลังในครม.ถ้าตราบใดก็ตามครับพรรคพลังประชารัฐและพรรครวมไทยสร้างชาติยังอยู่ ในฝ่ายคณะรัฐมนตรีชุดนี้ยังไงก็ตามสองลุงก็ยังอยู่ใน แง่ในมุมในเงาของครม.ชุดนี้เพราะฉะนั้น <coughs> ผมว่าไม่ว่าจะมีหรือไม่มีมันก็ไม่ดีตั้งแต่แรกในการที่จะร่วมงานกับพรรคสองพรรคนี้และโดยเฉพาะที่ทางคุณแพทองธารได้ใช้ในช่วงการหาเสียงผมเลยบอกว่าเรื่องต่างๆนี้เราคงไม่ควรจะทำเป็นการตลาดทางด้านการเมือง <coughs> เราควรจะยึดมั่นในคำสัตย์ที่ให้ไว้กับพี่น้องประชาชนการที่รวมตั้งแต่แรกอันนี้ก็จะเป็นการคือเครดิตเสียไปแล้วครับคือตอนนี้ไม่มีอะไรที่จะแก้คืนได้
ครับ
โอ้
ในมุมของสังคมนะครับครับ
คุณกัณวีร์มองเป็นพรรคมองเป็นรวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐเลยเอาแล้วถ้าสมมุติว่าอย่างตอนนี้ถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะคะรวมไทยสร้างชาติคือบิ๊กตู่ท่านไม่อยู่แล้วถูกไหมคะเป็นองคมนตรีไปแล้วท่านก็ไม่ได้เล่นการเมืองส่วนพลังประชารัฐ
อืม อืม
ถ้าสมมติว่ามีเราไม่มีลุงลุงไม่อยู่แล้วพลังประชารัฐย้ายไปอยู่กับพรรคกล้าทำเป็นพรรคใหม่แล้วนะ
ครับ อืม อืม
ที่ไม่มีลุงอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เอามัน
ครับ
ได้ไหมคะเหมือนล้างภาพใหม่ได้ไหมโอ้
จะดูดีขึ้นบ้างไหมจะดูดีขึ้นบ้างไหมครับ
<coughs> ต้องอันนี้เป็นแง่มุมส่วนตัวนะครับ
ครับ
ค่ะ
คือผมว่ายังไงก็ไม่ดีเนื่องจากว่าเราก็ยังเห็นครับอย่างพลเอกประยุทธ์ท่านก็ยังเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะครับตอนนี้แล้วก็พลเอกประวิตรก็ยังเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีและสองพรรคนี้ถึงแม้ว่าจะไปไหนก็ตามเนี่ยฮะก็ยังอยู่ในมุมเงามืดของพรรคเพื่อไทยอยู่ณปัจจุบันนี้เราต้องยอมรับครับว่าพรรคเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลได้ถ้าไม่ได้รับการยอมรับของทั้งสองพรรคนี้หรือสองคนนี้ไม่สามารถเป็นรัฐบาลได้อย่างแน่นอนผมเชื่อมั่นผมสามารถพูดตรงนี้ได้เพราะว่าถ้าไม่มีสองพรรคสองคนลุงสองคนนี้ยังไงเพื่อไทยก็ลำบากในการที่อยู่ในอำนาจบริหารนะครับเขาก็ผมว่ายากจริงๆคือนั่นแหละผมไม่ถามว่ากล้าพอไหม
ครับ อืม ครับ อืม
ในการกลับมาและคืนอำนาจนี้กลับมาให้กับประชาชนครับ
ค่ะ น่าสนใจทีนี้ขอกลับมาที่เรื่องกล้าพอไหมเนี่ยแหละค่ะถ้าเพื่อไทยกับพรรคประชาชนคือในด้านหนึ่งนะคะเรื่องจุดยืน112ยังมีความต่างกันอยู่คุณกัณวีร์คะยังต่างกันอยู่แล้วสัปดาห์ที่แล้วก็ยังมีเรื่องของการที่ก้าวไกลถูกยุบไปจากประเด็นเรื่องนี้ถ้าจะจับมือกันจริงๆจะได้เหรอคะในเมื่อ
อืม ครับ อืมเมื่อเขาไม่ลดเพดาน
โอ้มันเป็นประเด็นละเอียดอ่อนมากแล้วก็จะร่วมกันด้วยความที่คราวที่แล้วก็ติดตรงนี้เหมือนกันนะคะ
เออ ครับ
ผมมองว่า <coughs> การเมืองครั้งนี้ครับจะเป็นการเมืองที่เปลี่ยนแปลง ประเทศนี้ ถ้าเขากล้าที่จะออกมายอมรับความผิดพลาดถ้าเขากล้าในการที่จะเดินยืดอกออกมาแล้วบอกว่าฉันผิดไปแล้วอีกฝ่ายหนึ่งถึงแม้ว่าจะบอกว่า ขอโทษนะเรารับไม่ได้จริงๆกับสิ่งที่เธอทำผิดพลาดมาตั้งแต่แรกตอนนี้เธอกลับมาหาฉันฉันก็คงจะไม่สามารถกลับไปหาเธอได้แต่สิ่งต่างๆเหล่านี้จำเป็นจะต้องมีความโปร่งใสพี่น้องประชาชนจะต้องเห็นนะครับเพราะว่าถ้าสมมติเพื่อไทยอยากจะกู้หน้าตัวเองกลับคืนมาได้ต้องกล้าพอที่จะต้องแสดงจุดยืนออกมาว่าฉันพยายามแล้วแต่เธอไม่กลับมา พรรคประชาชนก็ต้องกล้าพอที่จะบอกว่าฉันเจ็บและฉันจำฉันจะไม่ไปเพราะฉะนั้นถ้าทำอย่างนี้แล้วเนี่ยอาจจะเจ็บทางด้านการเมืองหน่อยแต่ต่อไปในอนาคตคุณต้องมองให้เห็นผลลัพธ์ทางด้านการเมืองว่าพี่น้องประชาชนมองอยู่อย่างน้อยคนที่ support ทั้งพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาชนจะเห็นว่าคุณก็ยังมีความกล้าที่จะทำให้ระบอบประชาธิปไตยนี้กลับคืนมาสู่พี่น้องประชาชนจริงๆ 2570 อาจจะเป็นปีที่ supporter หรือคนสนับสนุนผู้สนับสนุนทั้งสองพรรคยังยืนยันอยู่กับพรรคการเมืองสองพรรคนี้แล้วเราจะเห็นครับว่าการเมืองต่อไปในอนาคตเนี่ยมันจะไม่ใช่การเมืองแบบเก่าๆที่จะไปรวมอำนาจอีกแล้วแต่ถ้าคุณไม่กล้าตั้งแต่แรกในการที่ขอโทษ อันนี้แหละครับเราจะมองเห็นว่าต่อไปการเมืองเก่าๆเรื่องอำนาจนิยมต่างๆยังอยู่ในระบอบการเมืองไทยปี 70 จะเป็นปีที่จะมีการตัดสินว่าอนุรักษ์นิยมกับฝ่ายเสรีประชาธิปไตยต่างๆนานาจะสู้กันเต็มที่และจะเห็นว่าผลจะเกิดอะไรขึ้นครับ
ครับแต่ว่าในมุมหนึ่งก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเพื่อไทยเพราะบางคนก็วิเคราะห์กันไปไกลว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เพื่อไทยทำมาตลอดยอมนะครับเสียเกียรติถูกมองไม่ดีเสียภาพลักษณ์ทั้งหมดเพราะว่ามุมหนึ่งก็ปกป้องประชาชนอยู่เพราะว่าถ้าจับมือกับก้าวไกลในอดีตจริงๆหรือแม้แต่จับมือกับประชาชนวันนี้ก็เป็นความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดรัฐประหารครั้งใหม่เรื่องนี้คุณกัณวีร์คิดยังไงครับ
คือผมอยากจะเห็นว่าทุกอย่างมันอยู่ภายใต้กฎระเบียบและกรอบของระบอบประชาธิปไตยนะครับกฎหมายสูงสุดเป็นกฎหมายรัฐธรรมนูญที่อยู่ในประเทศไทยการที่จะบอกว่าทหารจะออกมาปฏิวัติถ้าเราทุกคนยึดติดอยู่กับกลไกและยึดติดอยู่กับระบอบประชาธิปไตยภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญผมว่าทหารเดี๋ยวนี้ท่านฉลาด และท่านรู้ตัวว่าท่านควรจะปรับตัวอย่างไรการออกมารัฐประหารนี้หลายๆคนมีคนถามผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านไม่สามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำแต่ผมสามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าถ้าทุกคนอยู่ ในกฎกติกามารยาท ผมเชื่อมั่นครับว่าการปฏิวัติรัฐประหารจะไม่เกิดขึ้นแต่เพราะพวกเรายังเห็นการที่เราไม่อยู่ตามกฎกติกาและมารยาทมันเลยเกิดการใช้กฎนอกกติกาแล้วมาปรับใช้คือการรัฐประหารเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าตอนแรกพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลอดีตพรรคก้าวไกลจับมือร่วมกันแล้วบอกว่าถ้าคุณอยากจะปรับเปลี่ยนกฎหมายมาตราไหนก็ตามภายใต้รัฐธรรมนูญเรามาตามกลไกตรงนี้มันมีกลไกในการพูดคุยในการหารืออยู่ก่อนที่จะเสนอเป็นจริงเป็นจัง อันนี้แหละครับเราก็มันจะตกไปในชั้นต่างๆของใช้กลไกตน ของรัฐสภาถ้าสมมติกฎหมายนั้นรู้สึกสมาชิกหลายๆคนรู้สึกว่าเราไม่ควรไปแตะมันจะตกอยู่ภายใต้กรอบกติกาและมารยาทของระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขแต่ว่าเพราะเราไม่ยอมดูครับว่าเราควรจะติดในกฎกติกามารยาทนั้นหรือเปล่ามันก็เลยทำให้เกิดกลับไปสู่คำถามสุดท้ายคือว่าไม่นั้นเดี๋ยวจะมีทหารออกมาปฏิวัตินะ คือจริงๆทหารไม่อยากปฏิวัติแล้วครับผมเชื่อมั่นงบประมาณก็ต้องใช้เยอะกำลังพลก็ต้องใช้เยอะสูญเสียถึงอำนาจศักดิ์ศรีของพวกเขานั่นแหละครับอันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเราต้องกลับมาสมการแรกก่อนกฎกติกามารยาทของระบอบประชาธิปไตยเราต้องยึดมั่นให้ได้สุดท้ายมันจะไม่มีคำว่า
ภาพลักษณ์อีก ค่ะ
ความเป็นไปได้ในการปฏิวัติรัฐประหารครับ
นี่คุณกัณวีร์เป็นคนแรกที่พูดเรื่องนี้ชัดนะเวลาถามนักการเมืองคนอื่นจะไม่มีใครกล้าตอบว่าการปฏิวัติครั้งที่ปีที่57ครั้งสุดท้ายที่ผ่านมาจะเป็นครั้งสุดท้ายจริงๆไม่มีใครกล้าตอบแบบนั้น
แต่คุณกัณวีร์พูดเรื่องของกลไกนะคะถ้าเข้าไปสู่ตามกลไกปกติแต่ว่าตามกลไกปกติยังมีเรื่องที่ปปช.ก็ยังมีอยู่เลยเหมือนกันนะคะ
ครับ ครับ คือ
ครับ
คุณกัณวีร์ขอถามข้ามช็อตไปนิดนึงด้วยเวลาค่ะทีนี้พอข้ามไปว่า คุณอุ๊งอิ๊งขึ้นมาเป็นหัวหน้าถือธงนำภายใต้รัฐบาลหน้าตาครม.ชุดใหม่เนี่ยคิดว่าอะไรเป็นโจทย์ใหญ่ที่ท้าทายคุณอุ๊งอิ๊งใน step ต่อๆไปคะ
คืออันแรกผมว่าแน่นอนครับ Digital Wallet เนี่ยยังไงพี่น้องประชาชนมองอยู่ว่าจะเดินหน้าต่อไปหรือไม่
อืม
อืม
อย่างท่านกฤษฎีกาท่านก็ออกมาแล้วว่าต้องยกเลิกต้องยกไปคือผมก็ยังไม่เข้าใจภาษากฎหมายอย่างชัดเจนนะครับแต่ดูเหมือนว่าก็ต้องตัดสินใจโดยเร็วว่า จะทำอย่างไรได้อันนี้คืออันแรกที่หมายถึงฝ่ายคุณอุ๊งอิ๊งนะฮะหมายถึง
ค่ะ
ฝ่ายคุณท่านแพทองธารแล้วก็กลุ่มฝ่ายรัฐบาลแต่ว่าฝ่ายของประชาชนเนี่ยแล้วก็คนทั่วๆไปเราก็จะมองว่าสิ่งที่เราต้องการที่สุดคือรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นมันจะคู่กันมันจะบี้กันไปทันทีเลยครับว่าหนึ่งไอ้ตรงกรรมาธิการเรื่องเกี่ยวกับการทำประชามติเสร็จหรือยังแล้วคุณจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรเราอยากเห็นตรงนี้ให้รวดเร็วแล้วเราจะต้องไปแก้ไขรัฐธรรมนูญให้ได้สองอันนี้จะเป็นเผือกร้อนๆให้รัฐบาลชุดใหม่ครม.ใหม่ที่มีการปรับหน้าปรับตากันอยู่และยังมีข้อเรียกร้องต่างๆมากมายเบ็ดเตล็ดแต่ว่าสองอันนี้จะเป็นอยู่บ่าทั้งซ้ายบ่าซ้ายและบ่าขวาของนายกรัฐมนตรีคนที่31ของประเทศไทยคุณต้องตัดสินใจโดยเร็วและคุณต้องเดินหน้าต่อไปให้ได้ว่าคุณจะเอาต่อหรือไม่ดิจิตอลวอลเล็ตถ้าคุณดื้อต่อไปนี้คุณอาจจะเผชิญอะไรบ้างแต่ถ้าคุณไม่เอาต่อแล้วคุณจะเจอเผชิญหน้ากับเสียงสะท้อนของสังคมอย่างไรบ้างและเสียงสะท้อนในเรื่องนโยบายที่คุณหาเสียงไว้รัฐธรรมนูญก็จะเป็นอันหนึ่งที่ทุกคนจะเรียกร้องมากๆในเรื่องการทำประชามติโดยเร็วเพราะฉะนั้นผมว่าสองอันนี้แหละครับที่คุณอุ๊งอิ๊งจะต้องผ่านให้เร็วและผ่านให้ได้ครับ
งั้นขอถามเป็นความเห็นส่วนตัวได้ไหมคะของคุณกัณวีร์เองเรื่อง
ครับ
Digital Wallet อะค่ะคิดว่าควรจะเดินหน้าต่อไปหรือพอแค่นี้คะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีความเห็นที่แตกต่างกันมากเลยนะเรื่อง Digital Wallet อะค่ะ
ครับผมโดยความที่เห็นส่วนตัววันนั้นก็อภิปรายในสภานะครับผมชัดเจนอยู่แล้วว่าผมไม่เห็นด้วยกับการที่เรา ผมเป็นคนไม่ต่อต้านในเรื่องเกี่ยวกับการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับที่เห็นว่าจะเอาเงิน 450,000 ล้านเนี่ยตั้งแต่ปี6 6 7 และ 68 เข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจแต่ว่าคนเขาผิดจุดผิดหลักการในการสร้างไอ้ตัวดิจิตอลวอลเล็ตนี้ขึ้นมาเพราะเขาบอกว่าจะให้พี่น้องประชาชนมีความกินดีอยู่ดียืนด้วยขาตัวเองได้แล้วก็ใช้ตัวนโยบายชาติที่เกี่ยวข้องโดยตรงนะครับในเรื่องเกี่ยวกับลดความเหลื่อมล้ำผมว่ามันไม่ใช่ลดความเหลื่อมล้ำมันไปสร้างวัฏจักรของการยั่งยืนความยั่งยืนให้เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนเงิน10,000 บาทที่จะผ่านมือพี่น้องประชาชนไปนี้พี่น้องประชาชน <coughs> คนที่เขาพยายามจะช่วยอยู่จะไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะครับว่าเงินได้เข้ามาในกระเป๋าเขามันจะเข้ามาและผ่านไปออกไปสู่เศรษฐกิจของประเทศไทยกระตุ้นเศรษฐกิจหรือไม่อันนี้เรายังไม่ทราบได้ว่าจะกระตุ้นโดยใครและโดยกระตุ้นให้ใครแต่ว่าแน่ๆเนี่ยพี่น้องประชาชนจะรู้สึกว่าอ้าวแล้วเงินฉันหายไปไหนเอ๊ะปีหน้าฉันขอเงินอีกได้ไหมแล้วคุณจะไปกู้เงินออกมาอีกให้ฉันได้ไหมมันจะกลายเป็นเกิดการสร้างความคาดหวังเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เขาจะพัฒนาเศรษฐกิจต้องยอมมองเรื่องความยั่งยืนในการพัฒนานั้นๆด้วยเราไม่สามารถลืมคนที่เราพยายามจะช่วยว่าเขาไม่สำคัญเรามองแต่เศรษฐกิจอันนี้เป็นนโยบายเศรษฐกิจแต่ว่าใช้ข้ออ้างของการว่าพี่น้องประชาชนจะได้รับผลประโยชน์สูงสุดผมก็เลยเป็นคนที่ไม่เห็นด้วยนะครับแทนที่จะเอาเงิน 450,000 ล้านบาทนั้น2ปีปีครึ่งนี้ไปใช้อย่างอื่นในการพัฒนา โครงสร้างพื้นฐานต่างๆสวัสดิการต่างๆกลุ่มเปราะบางต่างๆตรงนี้ต่างหากไปสร้างงานที่ทำให้พี่น้องประชาชนในแต่ละภูมิภาคเนี่ยเขารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เขาอยู่เขาโตและเขาจะตายไปกับมันให้เขารู้สึกว่าเขามีศักดิ์ศรีขึ้นมาตรงนี้นะครับเป็นสิ่งสำคัญมากกว่าเงิน 450,000 บาท 50,000 ล้านบาทนี้ไปกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงภาคมหภาคเพราะว่าภาคมหภาคนี้สามารถใช้เงินอย่างอื่นได้โดยที่ไม่ต้องเอาพี่น้องประชาชนเป็นข้ออ้างและเป็นสิ่งทำอย่างอื่นครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับคุณกวางครับ
ค่ะ
ครับได้ครับขอบพระคุณสำหรับเช้านี้นะครับในทุกความคิดเห็นและก็ความตรงไปตรงมาของคุณกัณวีร์ก็ขอให้ทำหน้าที่ในสภาอย่างเต็มที่และมีโอกาสคุยกันใหม่หลังจากเรามีรัฐบาลชุดใหม่นะครับวันนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะคุณกัณวีร์ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับคุณตาขอบคุณครับคุณ